สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้ก็มาพบกับน้องตาลนะคะ
ครับ
แล้วก็อาร์ตี้ถือกล้องนะคะ ก็วันนี้พามาดูที่ดินนะคะหนึ่งงานสิบห้าวานะคะ ก็เป็นที่อยู่ตำบล
ตำบลนายาง
ตำบลนายาง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็อยู่ใกล้เขาตาจีนนะคะ แล้วก็ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรรนะคะ ก็ราคานี้ขายด่วนนะคะ เพราะว่าเจ้าของที่ร้อนเงินนะคะ ก็จับได้จับนะคะ เพราะว่าตรงข้ามที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะ ก็ราคาหกแสนบาทนะคะ ราคาด่วนจริงๆนะคะ เพราะว่าลดมาจากแปดแสนนะคะ จากทีแรกเขาไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนตังนะคะ ก็ลดมาจากแปดแสนตอนนี้ก็ราคาหกแสนนะคะหกแสนเพราะว่าเหมือนเขาเดือดร้อนตังจริงเขาให้แอดมินช่วยขายนะคะ ก็ถ้ายังไงใครสนใจสามารถมาดูที่จริงได้นะคะ ก็หนึ่งหนึ่งงานหนึ่งไง
สิบสิบห้า
สิบห้าตารางวานะคะ ก็ตรงข้ามกับโครงการหมู่บ้านจัดสรร แล้วก็อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านบ้านดอนนะคะ แล้วก็พื้นที่รอบๆมีบ้านคนอยู่นะคะ แล้วก็ถัดไปแต่ตรงนี้ตรงเนี้ยค่ะ จะมีหลังคาบ้านออกมาเล็กน้อยนั่นก็คือร้านค้านะคะ จะมีร้านค้าอยู่นะคะ ถ้าตรงถ้าตรงไปเส้นนี้ ถ้าตรงไปเส้นนี้นะคะ ก็จะไปหมู่บ้านหนองตะพดนะคะ ถ้าไปเส้นนี้ก็บ้านดอนนะคะ ออกสี่แยกหนองประทานถนนเพชรเกษมได้นะคะ ถ้าไปเส้นนี้ก็หนองตะพดตัวเมืองชะอำนะคะ ออกถนนเพชรเกษมเหมือนกัน ถนนเส้นนี้ก็เส้นหลักเหมือนกันนะคะ ก็ใครอยู่ใกล้ๆหรืออยากได้ที่แปลงนี้นะคะ สามารถมาดูที่จริงนะคะ เพราะว่าเป็นที่สวยติดถนนนะคะ ถนนลาดยางทางเข้าก็ข้างๆก็ ดินคุกดินลูกรังนะคะ ดินลูกรังโรยหน้าด้วยหินอีกทีหนึ่งอ่ะเขาเรียกหินแล้วพี่อาร์
หินหินคุกหินคุก
หินคุกนะคะ
แล้วก็ไปดูที่ดินกันนะครับ ก็เข้าไปได้เดียวก็พอ ครับที่ดินอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่นะคะ อาจจะมีเสียงมาข้างบ้านเห่านิดนึง ก็นี่เลยนะคะ เป็นที่ดินของเรา ก็
โอเคนะ
ราคาร้อนตังนะคะ หกแสนบาทค่ะ พร้อมโอนนะคะ พร้อมโอนเลยค่ะ วันจันทร์ยิ่งดีเลยค่ะ <laughs> ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ อันนี้คนละครึ่งนะคะ ใครสนใจมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ แล้วก็มาดูที่จริงได้เลยนะคะ อันนี้
วิวข่าววิวข่าว
อันนู้นก็เป็นเขา นางพันธุรัตน์นะคะ
ไม่ใช่ข่าวตาจีน
เออ เอ้ย
ข่าวตาจีนอันทรัตอยู่นู้น
เขาเขา
นู้น นี่ข่าวตาจ
เขาพันธุรัตน์อยู่นู่นี
น
อันนี้เขาตาจีน บ้านดอน
หมื่นอะ
เออ จูนสมองนิดนึง
อ่าน้องตาลจูนสมองก่อนนะครับ เราไปแอบดูที่กันนะครับว่า
มัน
อยู่ตรงไหนครับนี่ครับ ตรงนี้เลยครับ ตรง นี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ไปทางโน้นถึงนี่นะครับ แล้วก็ไปนี่ถึงเสาไฟเนี่ยครับ แล้ววิ่งกลับมาทางเนี้ยครับ อ่า บริเวณตรงเนี้ยครับ แล้วก็กลับมานี่ครับ อ่า กลับมาเสานี้ครับ ใช่ไหม อ๋อ หลักอยู่นี่ อ่า หลักนี้ครับ เนี่ย หลักขาวๆเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ โอเคนะ มาดูกันชัดๆนะครับ นี่ ทางออกก็นี่ครับ
ก็ห่างจากหาดบางเกตหาดบางเกตนะคะ ห้าจุดสาม กิโลนะคะ ก็วิ่งประมาณ ห้าทีแค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็ห่างจากหาดชะอำนะคะ ห่างจากหาดชะอำประมาณ แปด กิโลนะคะ ตัวเมืองชะอำก็ประมาณ แปด กิโลเหมือนกันนะคะ จากตรงนี้นะคะ ก็เป็นเนื้อที่เปล่านะคะ ไม่มีสิ่งก่อ ไม่มีสิ่งก่อสร้างนะคะ
จบเลย เอาอันนี้ก็ไม่เป็นการเสียเวลาครับ
ค่ะนี่ก็
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาหกแสนค่ะ หกแสนเน็ตเลยนะคะ แล้วก็ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ เพราะว่าเจ้าของเขาเดือดร้อนตังค์จริงๆ เขาจะต้องเอาตังค์ไปทำธุระนะคะ ก็ลดจากราคาแปดแสนมานะคะ พื้นที่แปลงนี้นะคะ เขาบอกขายไปแปดแสน แต่เดือดร้อนตังค์เขาขอหกแสน ไปเลยนะคะ
อ๋อ
พร้อมโอนนัดโอนได้เลยค่ะ
โอเค
วันไหนก็ได้หมดเลยนะคะ
ใครก็มาช่วยน้องตาลซื้อหน่อยนะครับ ซื้อหน่อย
นี้น้องตาลนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้น้องตาลทั้งสองช่องเลยนะคะ ก็ช่องเปิ้ลที่ดินชะอำนะคะ แล้วก็ที่ดินชะอำหัวหินนะคะ วันนี้แอดมินน้องตาลก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
แสงแจ่มมาก
มีไฟช่วย
ครับนี่ครับเราก็เตรียมตัวจะกลับบ้านกันครับ ตอนนี้ก็หกโมงฝ่าแล้วนะครับ ที่ดินก็อยู่หน้าโครงการนะ โครงการครับมาดูได้ครับนี่ มีวิวเขา สวยๆครับ แหลมเฟียบเลยครับเขา โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าน้องตาลขับรถเองด้วยครับนี่ครับ <laughs>